ว่าตัวเป็นตัวเถือกของมันนี่นี่เป็นดอกเถือกนี่
เออ
ตามบางทีเป็นดอกเถือกแต่เป็น
ยังนี่
ดอกเถือกมัน
ดอกแม่
หำบักมี่
มันก็ปลาแดกตัวนี้
ได้บ่
ได้อยู่พ่อหรอบ่
ไปเก็บทิพย์นะ
400มันจังไง
นี่บ่ซ้ำแล้วยังพอดีนี่บ่พอดีบ่ซ้ำนี่
อันตัวแม่ต้น
จังไดเบิ่งจังไดเรื่องตัวแม่
เอ้าดอกแม่มันนี่ดอกเถือก ดอกเถือกนั่น
ดอกแม่มันก็เป็นปุ่มมันก็เป็นดอกเนาะดอกกัน
ดอกแม่มันใหญ่ๆเป็นปุ่มมันใหญ่เป็นดอก ซอของมันเลย
ตัวผู้มันก็เป็นนั่นตัวหำมันก็บ่เป็นตัวเนาะ
นี่บ่ตัวหำตัวใดบัดทีนี้
นี่ตัวหำมัน นี่ดอกแม่จะเป็นหมากไง
โอ้ดอกแม่สิมีหมากจังซี่
นี่มาอีกว่า
อันนี้ก็แม่นตัวผู้แม่นบ่นี่
หน้าตัวผู้แล้ว
กินได้แม่นบ่นี่
กินได้กินได้เด็ดถึง
ตัวผู้มันออกมาเฮาจักว่ามันบ่มีตานี่จังซี่มันบ่มีตานี่
โอ้
อันตัวผู้มันออกมาจังซี่มันสิมีตาจังซี่มันผิดกันทำนี่นั่น ตัวผู้มัน
สิบ่เป็นหมากติ
อันนี้มันเป็นหมากอันนี้มันสิเน่าถิ่มซื่ออันนี้
เฮาก็เอา
อันนี้ก็เน่าถิ่มซื่อนี่
เฮาก็อันนี้ล่ะติหำมันติเลยเอิ้นหำติ
เด้อหำมันอันนี้เป็นหมากนี่จังซี่มันกับตากับผิดกันเนาะ เฮาเบิ่งมันก็ผิดตากัน เจ้าปิดเอาหำบักมี่หำบักมี่ว่าซั่นนี่แล้วหำบักมี่
โอ้ ว่ามันหมากใดก็คันหน่วยน้อยเอิ้นหำบ่แม่นติ
บ่อยบ่ อิหยัง
นี่หำบักมี่
บักพริก ได้ของถูก
เจ้าขายโลเท่าไหร่เจ้าส่งโลเท่าไหร่
35
35ขายโลละ70
ขายได้ดีมันดีแล้วของเจ้ามันส่วนหน่อยเนาะ
สั้นมึงก็ไปรับบักพรมาขายเป็นซั่น
บ้านเฮา
<laughs> แม่นเด้อเนาะ
บ่อึดผู้สิเอา
ขายหยังอ่ะ
เจ้านี่ไปขายข้าวเดียวขายบักพริก
รับของข่อยก็ต้องไปรับเทละเหมือดเด้
<laughs>
เขายังถือบริส่งขายอื่นอีก
เอามันก็ ตลาดมันสุดแท้ตลาดมันบ่กว้างเลย
ซิมมันกันนะพอ
มันเลี้ยวจังซั่นเลี้ยวมันก็คนละอย่างกันเนาะ มันคนละอย่างกันข่อยยังจะขาย700พุ่นเนาะ
อืม
<laughs> มัน คันเขาเอาเหมือนเขาก็ต้องเพียผู้ขายน้ำนั้นเป็นเทคนิคของตลาด
เออก็จังซั่นล่ะ แต่กูไปส่งบักทั่วตะกี้12มัด10 บาทโคนห้าวทกเขานี่
เปียกมันจะเขาอ่ะ
กำลังห้าวแขนนี่
ฝาด
ฮะ
ฝาด <laughs>
อ๋อบักหำบักมี่มันสิเป็นจังไดซั่น
กินหน่อยพวกคือ
นี่เห็นบ่จะสีมันท่องมันนำเรื่อง มันท่องอย่างเดียวเลย นี่แหละมันอาจจะแค่พอดีเลย
ตอนนั่งเพียนบ่ เอา
เห็นเขาเจ้า
ไปโลด